อยากให้ป๊าป๊าไปด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ซินเซียจะบินไปเชียงใหม่ค่ะซินเซียลังลาก กระเป๋าไปที่รถกระบะนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ เรากำลังยกกระเป๋าลงอยู่ค่ะ นี่ค่ะขึ้นบิน หนูกำลังเดินไปขึ้นเครื่องบินค่ะ และตอนนี้ขึ้นบินกำลังขึ้นแล้วนะคะ ซินเซียถึงแล้วค่ะ ซินเซียไม่ยอมถือกระเป๋าค่ะกระเป๋า
เชียร์กระเป๋าพังหมดแล้วอะ
แล้วก็มารอเอากระเป๋าเหมือนเดิมนะคะ เอเซียลังรอขึ้นกระเป๋าค่ะ ซินเซียขี้เกียจเดินค่ะ มามาก็ได้ให้ค่ะ แล้วก็รอเครื่องต่อไปก็ไปเชียงใหม่นะคะ กินแมคโดนัลด์อยู่ค่ะ
ป้าไม่ได้ไปเราไปสองคน
ไม่ ทำไมพูดป๊าป๊าป๊าไปไหน
ไปกับม้าสองคนได้ปะ
ไม่ได้
แค่สี่สิบนาทีเอง
ป๊า
โอ้โห
ป๊าป๊าไปด้วย
โอ้โหไปกับมาม่าก่อนลูก เดี๋ยวป๊า เดี๋ยวป๊าทำไปสี่สิบนาทีเองลูกครับป๊าไปคันต่อไปลูกสี่สิบนาทีเอง
ป๊าป๊าไม่ได้เดินทางไปกับเรานะคะแล้วเลยร้องไห้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้จองตั๋วมาค่ะ ป๊าป๊าไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ เครื่องเต็มค่ะ
หืม
แล้วจะทำอะไรอ่ะ
รอค่ะ
รออะไร
รอที่นั่งค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
ที่นั่งมันเต็มค่ะ ยืนได้ได้ไหม เรายืนไปได้ไหม ยืนเกาะอย่างนี้ไปได้หรือเปล่า ได้
และตอนนี้ก็ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ ก็มารอรับกระเป๋านะคะเหมือนเดิมค่ะ มาก็มาติดต่อรถเช่าค่ะ และตอนนี้ฮิมเซียก็กำลังนั่งรอป๊าป๊านะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรอป๊าป๊านะคะ แล้วก็รอรอรอค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็มาถึงแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็นั่งรอกับมาม่านะคะ กำลัง เดินไป ที่ เช่ารถค่ะ แล้วป๊าป๊า ก็ซินเซียก็พา ป๊าป๊าไปกินข้าวนะคะ ข้าวซอยนะคะ ขึ้นเขาไปกินข้าวอีกหนึ่งร้านค่ะ นี่คือร้านกาแฟนะคะ อันนี้คือร้านข้าวที่เรากินค่ะ ดีมากเลยค่ะ น้ำตกด้วยค่ะแล้วก็มีหมาป่าด้วยค่ะ
ไปขี่กับหมาม้าก่อนไป สวยไหมคะ
เออยังไม่กลัวเลย
สวยไหมคะ
หอยทากตกเหรอหอยทากตกเหรอ อาหารนี้มีของเราค่ะทำไมเนี่ย Sincere ก็นอนกลับแล้วค่ะ ต่อไปก็มาไหว้ครูบานะคะ เสร็จแล้วก็มากินอีกแล้วค่ะ มาม่าก็ตัวอ้วนเลยนะคะ เออ Sincere ก็นั่งรอนะคะคิวยาวมากๆเลย อาหารแม่ค่ะกินสีจานเลยค่ะ ไปซื้อขนมก่อนกลับโรงแรมนะคะ พี่เสือเราจะไปเช็คอินค่ะ ถึงโรงแรมแล้วป๊าป๊าต้องเช็คอินค่ะ แล้วก็มา มาเล่นฮิปโปเล่นนะคะ กินขนม พักให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำนอนค่ะบ๊ายบายนะคะฝันดีค่ะบ๊ายบาย จบแล้วจ้า